สวาทหน่วยจู่โจมระห่ำโลก ให้เสียงภาษาไทยโดย iScene สวัสดีครับผม iScene และนี่คือเกม Ready or Not
This is TOC. Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
พร้อมหรือไม่ เปิดไฟฉาย
Move in.
ซิก เอ็ม พี เอ็กซ์ กล็อกสิบเก้าหลอดเรืองแสง เช็คปืน โอเค ซิกซาวเออร์เช็คปืน โอเค ลูกเก้า ไป
Roger, I'm coming to you.
ตามผมมาครับ ไฮเรดี้ไปเลย รีบเดินหน่อย ไป เข้าเขตละ โอเค ซี คิว บี บ้านหลังนี้นะฮะ เงียบ Dead in โอเค ใต้ถุนนี่อันตรายมากเลยนะ ขึ้นไปละ กำลังขึ้นไปชั้นสอง ผมขึ้นมาละ โอเคครับ ไม่มีอะไร เช็คประตู ส่องเลย ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ โอเค ชั้นบนมีคน โอเค ผมเข้าไปละ ตรงนี้อันตราย เคลียร์นี้ก่อน สไลด์พาย โหเพื่อน เอาเรื่อง ยิง ลงหนึ่ง ดิ้นไปแล้วครับ หมุน หมุน เว้นกรรม ที่เดินเดินอยู่เมื่อกี้ ซ้ายเคลียร์ ไอ้ตรงนี้ไม่เคลียร์ cover ผมที
Cover me. Getting into position.
โอเค ส่องก่อน ห้องน้ำ เคลียร์ โอเคครับ ผมกำลังไป โอ้ช็อก ดิ้น ดิ้นใหญ่เลย
Suspect killed.
โอเคครับ คนร้ายลงหนึ่ง
This is TOC. Affirmative, entry team.
จับ มัด ทะลุกำแพง โอ้โหซี่ เก็บหลักฐาน ไปฮะ ดิ้นผ่านทะลุบอร์ดมาแล้วฮะ โอเค ผมเช็คประตูนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำเคลียร์ โอเค ไปต่อ สไลด์พาย สไลด์พาย ประตู โอเค ครบไว้ผม ที
Cover me.
Roger, on the move.
โอเคครับ ประตูนี้ทางออก ไม่มี โอเค มา สไลด์พาย
Kill every last one of them.
สไลด์พาย โอเค ขึ้นชั้นบน อันตราย
You won't leave this place alive.
โอเคปุ่มมุมเปิด อันตรายมาก มุมเปิด มุมเปิดอันตราย มาก
Put 'em down.
โอ้โห ตรงนี้ก่อนเลย สไลด์พายไป สไลด์พาย โอเค ควิกสแลช อย่างไว ไม่มี
Save you.
เคลียร์ฝั่งขวาก่อน โอเค ประตูนี้ ส่องเลย
Fire.
โอเค เคลียร์ ไม่เจอ ไม่ได้แปลว่าไม่มี ประตูนี้ ส่องมุมนี้ เพื่อคน โอเค ผมเปิดละ โอเคครับ ออกไปละ โอเค ฝั่งนี้ เหมือนจะเคลียร์ เหมือนจะเคลียร์ ไป ไม่มี เคลียร์ขวามาซ้าย โอเค พร้อม โอเค คนร้ายหนึ่ง ที่เจอนะตอนนี้ ต้องเงียบ โอเค ผมเจอประตูทางเข้า ส่องก่อน
You won't leave this place alive.
โล่งนะ เปิดประตู โอเค
Put 'em down.
มีหัวหมู ประตูเปิด อันตรายละ
No one's gonna save you.
สไลด์พายไป เคลียร์ เหลือขวา โอเค ชั้นล่าง ไฮเลดี้ไป อันตรายมากเลยนะลุงนี้
I'll mail you back to the
มีเสียงคนเปิดประตู ไม่ใช่เสียงคนเปิดประตู เสียงไอ้เครื่องฉายหนัง โอเคครับ ไป โอ้ หลอนจริงเลยเกม ซี คิว บี เนี่ย มุม มุมเดินอย่างเงี้ยอันตรายมากเลย โอเค ใต้ดินสินะ ลงไปอันตรายมาก เข้าทางประตูข้างล่างดีกว่า ต้องย่องอ่ะ ต้องย่องเดียว ไฮเรดี้ตลอดเวลา โอเค ทีมผมอยู่ไหนครับ มีเลื่อย เฮีย โคเวอร์อยู่นู่น <laughs> ผมกำลังเข้าไปใต้ถุน ตามผมมาด้วย ที่ประตู โอ้หลบแนวก่อน แนวประตูนี่อันตราย มา มีอะไรให้ดูไหม ส่อง ห้อง ปิด
Gonna save you.
ประตูปิดอยู่ หนึ่งบานกับกองหนังสือที่บังทัศนวิสัย ล็อก แงะก่อน แงะครับ โอเค แงะนิ้วตัวเอง ผมเข้ากำลังเข้าไปละ
I'll mail you back to the agency.
โอเค เฮ้ย โดนยิง มีแดดตามมาแล้ว
Hands up!
โหยิงอัดไปก่อน ตรงไหนมีวะ
Kill every last one of them.
อันตรายมากเลย ห้องนี้เหรอ ห้องนี้แหละ
You won't leave this place alive.
โคตรอันตราย เหลือห้องเดียวแล้วแหละ ซีโฟครับ
Put 'em down.
ติดตรงไหนอะ โอเค ระเบิด โอเค
Hands up! Hands up above your head!
โอเค
Police, get down!
เจอตัวแล้ว
Hands up, do it now!
แม่งอันตรายจริงไอ้คนนี้ ดูมันครบชุดดีอะ
Motherfuckers, if they want war, I'll give 'em a war.
มีอีกไหม แม่งอันตรายว่ะ
It was all lies.
โอเค จับเลย
All of it.
เรียบร้อย
Suspect standing by for transport.
จับเป็นหนึ่ง
Talk to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going.
โอเคครับ เคลียร์เรียบร้อย
Give it to me like.